เห็ดเข็ม มาหั่นรากออกแล้วก็ล้างน้ำ บีบ บี้บี้ให้มันแยกออกจากกัน บีบหาง บีบหัว เดี๋ยวดอกหลุด โอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวหัวเห็ดหลุด มาผัดน้ำมันหอย ใส่ขึ้นฉ่าย ใส่น้ำตาล ใส่นู่นใส่นี่ อร่อย อย่าบอกใคร ไม่ใช่ บอกไปแล้ว